ฮัลโหลไฮไฮทักทายทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับเกม My Little Pony นะคะ ตอนนี้เราก็มีกลุ่มไลน์แล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถสแกนเข้ามาได้เลย ที่มุมขวาบนของคลิปนะคะ ก็เข้ามาร่วมพูดคุยแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารด้วยกันนะ มาดูที่อีเวนต์ฝันร้ายก่อนวันไฟแห่งมิตรภาพตอนที่สองกัน ตอนนี้เหลือเวลาอีก สองวัน สิบหก ชั่วโมงนะคะ นี่เราอัพอุปกรณ์ฮีโร่ได้เท่านี้แล้ว อีกนิดเดียวนะคะ ก็จะสามารถจัดการบอสได้ ก่อนอื่นเลยตัวละครผู้ช่วยยังไม่ลดราคาทุกคน ถึงแม้ว่าเราจะมีเพชรพอที่จะซื้อ Sunset Shimmer แล้วก็ตามนะคะ เฮ้ย ยังไม่พอนี่ ขาดอีก สามเม็ด นั่นแหละ แต่เราไปเก็บแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะคะ สามเม็ด ก็คือยังไม่ลดราคาเว้ยทุกคน เราจะรอมันลดราคาก่อน เราจะประหยัดเพชรให้ได้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าตอนแรกน่ะ มันพออยู่ เมื่อวานเราเหลือเพชร หนึ่งพัน นิดๆใช่ไหม แต่ขอสารภาพเลยว่าเราเอาไปซื้อตัวละครนะคะ หนึ่งตัวเมื่อวาน นี่เดี๋ยวจะให้ดูอยู่ที่แคนเทอลอตนะคะ ตัวใหม่ที่เราซื้อมา นั่นก็คือ นี่ นี่นั่งบอลลูนมาแล้ว ตัวนี้นะคะ นี่ เพราะว่าตัวนี้ลดราคาเยอะ เราก็เลยซื้อมาแล้วก็เป็นตัวสุดท้ายในเซตของเขาด้วยนะคะ นี่ อยู่บ้านหลังนี้เลยอยู่คนเดียวนะคะ เพิ่งสร้างบ้านเสร็จ บ้านของเซตตี้กัวมานนะคะ นี่ อยู่ในคอลเลกชันอาหารเย็นและการแสดงนะคะ ก็เรียบร้อยได้รับมาแล้วตัวสุดท้ายก็รับเพชรมาเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเม็ดนะคะ นี่ ตอนนี้ก็มีเพชร หนึ่งพันสี่สิบเก้า เม็ดแล้ว สามารถซื้อ Sunset Shimmer ได้ แต่ว่ารอดูพรุ่งนี้อีกก่อนนะคะทุกคน สองวันสุดท้ายอาจจะลดราคาก็ได้ เราจะไม่ประมาท เราจะประหยัดเพชรนะคะ ขอให้เข้าใจด้วยนะคะ ณ จุดนี้ เพราะว่าอยากมีเพชรไว้ใช้ยาวๆนะคะ แบบเพชรไม่หมดเร็วอะทุกคน มันต้องประหยัดเท่าที่เราจะประหยัดได้จริงไหม เพราะว่าอีเวนต์มันก็ยังไม่หมดเวลา เราก็มีเวลาที่จะเก็บเพชรหรือประหยัดเพชรไว้ใช้ต่อไป อ่า ในเมื่อตัวละครมันจะชอบลดเวลาช่วงเวลาใกล้จะหมดอีเวนต์ นั่นแหละ เราก็ควรซื้อตอนนั้นนะคะ ใครที่เล่นนานแล้วก็จะจับทางได้ ตัวละครก็อยู่บ้านกันไปสองตัวก่อนนะ อ่า บ้านอยู่ตรงนี้นะคะ ก็ยังอยู่ นี่อยู่นี่นะคะ อ่ะ จิ้มไม่โดนนางอะ นางตัวเล็กไง ราชินีมาบังไง ราชินีตัวใหญ่กว่า เดี๋ยวเราไปดูซันเซ็ต เอ้ย ซันเบิร์ดกันดีกว่า ซันเบิร์ดเราได้ไปอยู่ใกล้ตัวละครไนท์แมร์ตัวอื่นบ้างยัง ยังเลย ซันเบิร์ดยังอยู่ตรงนี้นะคะ ความที่ของเขาคนนี้ มาดูอันดับ community กันนะคะทุกคน โห ตกลงมาอีกละ อยู่อันดับที่ แปดสิบหก นะคะ ผู้ช่วยยังไม่ได้กดเลย ก็คงจะขึ้นมาอีกประมาณ เจ็ดสิบ ประมาณนี้แหละ โอเคทุกคน งั้นคลิปวันนี้ก็จะจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ วันพรุ่งนี้ วันพรุ่งนี้น่าจะได้เทมเพลตแล้วแหละ เพราะอัพอีกนิดเดียวเองนะคะ ตอนนี้ก็เวลส่วนหัว เจ็ดสิบเก้า ส่วนตัว เจ็ดสิบแปด นะคะ ขาดพลังอีกแค่ เจ็ดสิบสี่ เท่านั้น ก็จะสามารถจัดการบอสได้ รางวัลก็นี่เลย Nightmare Tempest Shadow นะคะ โอเค ไว้เจอกันวันพรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบาย